ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีครับ,บรครับจริงก็เหมือนมาแชร์ประสบการณ์นะครับก็ดีใจนะที่ได้มาเล่าเรื่องตัวเองในสิ่งที่ตัวเองผ่านมามาแล้วอย่างเงี้ยแต่ผมว่าสมัยนี้มันมีโอกาสอะไรเยอะแยะไปหมดเลยนะที่เราจะสามารถแบบทําอาชีพให้ตัวเองทําความฝันให้ตัวเอง <mm คือโซเชียลในยุคผมมันยังไม่ได้บูมขนาดนี้ยิ่งสมัย จริงๆในยุคผมยังแบบไม่รู้อะไรจริงไม่รู้อะไรหลอกคือผ่านการโดนหลอกมาก็มีผ่านการแบบของจริงก็มีอย่างเงี้ยโอกาสที่เราไปถึงแล้วแล้วอาจอาจจะไม่ไม่ได้เป็นแบบที่เราฝันไว้ก็ได้ก็มีมันมันผ่านอะไรมาเยอะครับก็ดีนะที่ได้มาแชร์ป,ประสบการณ์ตรงนี้ไปอย่างเงี้ยเราคิดว่ามันเป็นสิ่ที่เราผ่านมาตอนเราแชร์แลับว่ามัเป็นแชร์มันดานซ้ายมัน้าขวาที่เป็นใครได้ยินไหมผมว่าหลายๆคนมีความฝันแหละแล้ว ประสบการณ์ผมมันอาจจะเป็นแรงกระตุ้นให้ความฝันที่ดับไปของบางคนเขาได้แบบลุยต่อจริงๆมีแค่มีความฝันมันก็สนุกแล้วครับใช้ชีวิตอ่ะพอมาวันนี้รู้สึกว่าคือแบบว่าบางคนอาจจะอแล้วแบบไม่ไม่ไปต่อกับความฝันเนี่ย่ว่ายังไงก็อย่างที่ผมบอกเลยครับว่าบนเวทีอ่ะท้อได้แต่อย่าทิ้งมันให้ไปต่อแล้วก็ลองไปให้สุดลองดูถ้าเราแบบแค่ครึ่งๆรงกลางๆครึ่งครึกลางแบบเอออยากไปนะ ฝันอย่างเดียวแต่ไม่ทํามันก็ไปไม่ถึงอลยครับอัน,นี้มันเป็นมันเป็นแบบความจริงในโลกเราอยู่แล้วที่มันฝันได้ถ้าไม่ทํามันก็ไปไม่ถึงดังนั้นเนี่ยถ้ากล้าฝันมันก็ต้องกล้าทํด้วยแล้วาาเว่าไอดอลในเรื่องของ้ด้วยไม่กล้าบอกว่าตัวเองไม่กล้าบอกว่าตัวเองเป็นไอดลไไลอ,อ,อดลหรอได้ได้ครับได้เอาผมเป็นแบบอย่างก็ได้แล้วก็สู้ไปเลยครับจริง สมัยนี <Tonight> ้มีอะไรทีาทอีกเยอะอย่างที่ผมบอกแหละมีอะไรเยอะแยะไปหมดเลยเราอยู่บ้านเรายังเดินตามฝันเราได้เลยถ้าวันไหนเราอยากแบบอสมมติวันนึงเราอยากเป็นดาราก็ไปหาแค่งานไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆมันไม่มีใครอยู่บ้านอยู่ดีๆแล้วมีคนชวนไปแสดงละครหรอกต้องไปครับต้องไปแล้วก็ลองทําดูโอกาสมีเยอะแยะเลยพาตัวเองไปหาโอกาสด้วยพาตัวเองไปหาโอกาสอย่ารอให้โอกาสวิ่งมาหาครับแล้วความฝันของแจ็คขึ้นปีหลังนี้ยมันีอะไรบ้างความฝันของผมหรอ จริงจริงอะผมผมฝันอะไรไปเรื่อยผมฝันอะไรไปเรื่อยจริงผมยังอยากแบบเอ่อเล่นบทบาทที่มันท้าทายมากกว่านี้มันมีบทอะไรแปลกๆกอะผมอยากลองเล่นอยากไปลองอยากไปลองแคสกบทบ้าบออะไรก็ได้เอ่อบทที่เป็นแบบอีกบทนึงที่ผมชอบเลยคือบทที่เป็นพีเรียดย้อนยุคแบบย้อนยุคไปเลยครับอันนั้นะผมก็ชอบผมยังไม่เคยลองถ้ามีโอกาสให้ผมออดิชันหรือว่าให้โอกาสให้ผมแบบไปเล่นไม่ว่าจะเป็นภาพยนตร์เป็นละครอะผมลุยแน่ๆ ถ้าเกิดมีผู้จัดคนไหนยังไงก็ติดติดต่อมาทางช่องได้นะครับหรือว่าช่องถ้าเกิดมีโปรเจกต์อะไรก็สามารถแบบเอาผมไปได้ผมอยากลองมากๆเพราะเดี๋ยวนี้ก็มีแต่ว่าอะไรคะพวกแบบที่มันเป็นแบบอะไรนะย้อนจะไปตายตัองการการตายอ๋อมีแฟนตาซีหน่อยอย่างงี้ใช่ไหมฮะก็อยากลองนะผมอยากรู้เหมือนกันว่าแบบอารมณ์จะเป็นยังไงแล้วก็อีกบทหนึ่งที่แบบเวลาสลับร่างกอะอันนี้ก็ยังไม่เคยลอง ไม่รู้ว่าอีกคนนึงจะเป็นยังไงไงอยากลองเล่นมีอีกคนนึงลองดูแล้วว่าตอนนี้เราอยากไปแนวแบบเป็นเอลซีแบบไม่ไี้แบบไม่มี้ตรกไม่ขี้จริงอย่างไรกตร็กตามภาษาเป็นภาษาไทยใช่ครับแล้วผมอันนี้ก็คิดแทนคนดูแหละว่าถ้าเป็นหนังแนวนั้น<อ>ละครแนวนั้น่ะเราคงแบบอยากดูอ่ะอยากดูแล้วมันในมุมอของนักแสดงอ่ะผมว่าไม่ได้คิดอคเอกคาแรคเตอร์อะไรใหม่ๆด้วยที่ที่ที่มันสนุกอ่ะมันคือการทำงานที่มันได้คิดอยู่ตลอดเวลาว่าแบบเราจะทำคาแรคเตอร์ออกมายังไงดี ด้วยครับด้วยอันนี้เดี๋ยวเรารอดูครับจะเข้าตาอะไรนะจะเข้าตานั่นสิครับรออยู่นะครับถ้าเกิดาีอแครับก็ผลงานตอนนี้มีซีรีส์เรื่องฆัตกรรมจำไม่ได้นะครับออนแอร์ทุกวันพุธเพื่หัสสองทุ่มครึ่งทางช่องวันทางศิลป์นี่แหละแล้วก็จะมีเวอร์ชันที่เป็นเวอร์ชันอันทัดอีกที่อยู่ในแอปวันดีอันนี้ก็สามารถเข้าไปติดตามได้หลังจากที่ละครจบนะครับ คือจะลงทันทีเลยดูไปด้วยกันแล้วเป็นเป็นซีรีส์แนวคอมเมดี้ที่เป็นมีตัวละครอย่างอิงฟ้าแล้วก็ตีพลพัทพี่พอยชวลวิทย์อีกเออพี่เหน่งสารันอีกแต่ละคนนะ่ะคือน่าดูมากแล้วเป็นคอมเมดี้แบบคอมเมดี้คอมเมดี้อยากให้ไปดูครับใครเครียดดีอืมก็เป็นากมก็เป็นมีความเป็นแบบอ่าคือมนุษย์ปกติเขาอาจจะไม่ไโอเวอร์อะไรขนาดนั้นแต่ก็จะมีตัวละครที่ ที่เป็นเหมือนมนุษย์ปกติก็มีนะเออคือมันมันครบรถอ่ะผมว่าอยากให้ไปลองดูกันใครเครียดในช่วงนี้แล้วก็เป็นซีรีส์แบบแนวใหม่ๆที่ทางช่องวันเราก็ยังไม่เคยทําในในโปรเจกต์วันดีมาด้วยอย่างเงี้ยครับแล้วก็คาแรคเตอร์ของอิงฟ้าอย่างเงี้ยโอ้โหั่ดคือรั่วมากตีคือรั่วมากของผมนี่ก็คือควกวนๆไปเลยผมก็ไม่เคยเล่นคาแรคเตอร์อแนวๆน,วนี้เหมือนกันอยากให้ทุกคนไปติดตามกันครับ,บ,รบรครับขอบคุณมากที่ที่มางานแฟนทอนไม่มาลยก็เช้าอาจารย์นั่งรครับแล้วยก แฟนๆน,น่าจะชินกับการที่แบบผมพูดอะไรแบบนี้อยู่แล้วผมชอบพูดอย่างนี้อยู่แล้วคือ <c oughs> เราเป็นเด็กสู้ชีวิตมาไงเออผมว่าแฟนๆผมหลายๆคนเขาก็มีเขียนจดหมายมาแล้วก็บอกนะว่าแบบเออเออชีวิตเขาแบบมีแรงที่จะไปต่อได้เวลามาเจอเราหลังมาเจอเราเงนี้ยผมดีใจนะที่ได้เป็นหนึ่งใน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 ชีวิตของเขาที่ช่วยให้แบบชีวิตเขาแบบมีความสุขมากขึ้น <c oughs> ขอบคุณมากๆเจริงครับขอาวุฒครับ